มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกันบ้างครับไปดูขุนพลชุดขาวเรอัลมาดริดอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกานัดนี้คริสเตียโนโรนัลโดก็โชว์ฟอร์มพระเอกยิงหนึ่งประตูช่วยให้ทีมชนะไป สี่ต่อหนึ่งครับ ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนเดินทางไปทัวร์สหรัฐอเมริกาครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็อุ่นเครื่องกับลอสแองเจลิสกาแล็กซี่นำทัพโดยเดวิดเบคแฮมอดีตนักเตะของมาดริดนั่นเองครับเริ่มเกมมามาดริดขึ้นนำก่อนนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากการยิงของโฮเซ่กาเซยอนครับ ถึงนาทีที่ สี่สิบ มาดริดก็มาได้ลูกที่สองแล้วก็เป็นนักเตะดาวรุ่งของทีมเช่นเคยครับก็คือฮวนโคเซลูครับช่วยให้ทางด้านของมาดริดขึ้นนำในครึ่งแรก สองต่อศูนย์ ครับ มาดริดมาทัวร์สหรัฐก็นำคริสเตียโนโรนัลโดรวมถึงกาก้าอดีตสองนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่ามาด้วยครับครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสาม ครับโรนัลโดก็แผลงฤทธิ์ล็อกไปล็อกมาก่อนที่จะยิงเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามครับให้มาดริดนำห่าง สามต่อศูนย์ ถึงนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับทีมชุดขาวก็หนีไปเป็น สี่ต่อศูนย์ คราวนี้เป็นคาริมเบนเซม่าครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสหม่งเข้าประตูไป แอล เอ Galaxy ครับมาตีไข่แตกได้นาทีที่ หกสิบเจ็ด จากอดัมคริสแมนครับจบเกมนี้เรอัลมาดริดบุกมาถล่มลอสแองเจลิสกาแล็กซี่ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อหนึ่งครับโดยมาดริดนั้นยังเหลือโปรแกรมทัวร์แผ่นดินอเมริกาอีกสองนัดครับโดยจะพบกับกัวดาราฮาราของเม็กซิโกที่เมืองซานดิเอโกก่อนจะปิดท้ายการทัวร์สหรัฐอเมริกาพบกับฟิลาเดลเฟียก่อนที่จะบินกลับสเปนครับ